สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องทำลายเอกสารทำลายเอกสารที่เป็นกระดาษนะครับ เครื่องย่อยกระดาษนะครับ เครื่องนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ยี่ห้ออะไรเนี่ย <laughs> ยี่ห้อจินรงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็เครื่องบริษัทเขาเคลมมาว่านะครับทำลายได้พร้อมกันทีละ 6 แผ่นนะครับ ผมก็ได้ทดลองแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ซื้อมาจาก Lazada นะครับ นี่เลยนะครับ ย่อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเอาออกมาก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้มันเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วนะครับ เอาออกมาเทแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ได้เยอะมากเลยนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับทำลายนะฮะส่วนมากเอกสารที่ผมมีมันจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับเอกสารทางราชการนะครับ พวกสำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะเอาไปใช้ต่อ หรือว่าจะเอาไปขายนะครับ ก็น่าจะไม่เหมาะสมนะครับ ก็เลย หาที่ย่อยสลายกันหน่อยนะครับวิธีการนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ วิธีการก็หากระดาษนะครับ ที่เราต้องการอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นบัตรประชาชนนะครับ ของเด็กๆนะครับ ก็มันจะมีแม็กอยู่นะฮะเดี๋ยวก็แนะนำให้เราเอาแม็กออกก่อนนะครับ แนะนำว่าให้เอาแม็กออกก่อนนะครับ เพื่อเครื่องของเรานั้นจะได้ไม่เสียนะฮะเมื่อเอาแม็กออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็อยู่นี้มีประมาณ 4 แผ่นนะครับ เดี๋ยวจะย่อยพร้อมกันเลยนะครับ ก็จะมีโหมด auto นะครับ โหมด off แล้วก็โหมด reverse นะครับ ก็คือกลับคืนนะครับ อันนี้แนะนำให้ใช้เฉพาะที่เป็นกระดาษนะครับก็จะมาที่โหมด auto นะครับ ก็จะแหย่เข้าไปเลยครับ พร้อมกันเลย 4-5 แผ่น มันก็จะย่อยออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเครื่องย่อยเอกสารนะครับ ก็ราคามีตั้งแต่หลักร้อย จนถึงหลักพัน หรือว่าหลายๆพันเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่เขานำมาใช้นะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ราคาต้นๆ ก็ไม่ถูกจนเกินไปนะฮะซื้อมานานแล้วนะครับ รู้สึกว่าฝุ่นเกาะวันนี้ว่างๆนะครับ ได้เอาขึ้นมาใช้นะครับ ซื้อมานานแล้ว ก็ใช้งานได้ดีครับ ไอตัวนี้เราจะเอาไปชั่งกิโลขายก็ได้ครับ เป็นกระดาษขาวดำหรือไม่ก็ใช้แพ็คของนะฮะที่บ้านมีแพ็คของก็เอาไปใช้เป็นกันกระแทกนะครับ ก็ใช้ดีเหมือนกันครับ ย่อยออกมาแล้วได้เยอะนะครับ ฟูเลยทีเดียวเชียวนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูนะครับ ที่ Lazada หรือว่าที่ Shopee นะครับ น่าจะมีอยู่ ก็เลือกตัวที่มันราคาไม่ถูกจนเกินไปนะครับ ให้เป็นราคากลางๆ แนะนำมันจะคุ้มค่ากว่าครับ มันจะไม่เสียง่ายนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สวัสดีครับ